นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับผมครับ อันนี้ก็จะปลูกข้าวโพดไก่นะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับผม นี่ฮะ เพิ่งเริ่มปลูกครับผม ก็ นี่นะฮะ ต้องเดินให้ดีนะเดี๋ยวไปเหยียบหลุมผักของเขาด้วย นี่จะเป็นถั่วคุดครับ เนี่ยถั่วคุด ถั่วคุดถั่วลิสง ถั่วดินครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีผักแซมไปด้วยนะเรารดน้ำเราก็อย่าให้เสียเปล่าครับ ตอนนี้ก็ทำเกษตรแบบว่า พึ่งพาอาศัยกันนะดูอันนี้ก็จะเป็นถั่วคุดอายุการเก็บเกี่ยวก็จะสูงนะฮะแต่นี้ก็ ผลผลิตได้ครับนี่ครับ ปลูกด้วยกันได้หมดนะขอให้มีน้ำนะ มีน้ำใส่ปุ๋ยเราบำรุงเหมือนกันหมดครับแต่สิ่งที่เราจะได้ฮะเราได้กินก่อนก็คือผักนะเนี่ย ผักนี้เราจะได้กินก่อนนะ เหมือนเดิมครับคล้ายๆ สไตล์เดียวกันครับ นี่ฮะ วันนี้ผู้ใหญ่พาทัวร์ครับวันนี้ครับผู้ใหญ่พาทัวร์ครับ นี่ก็จะเป็นกองฟางนะโอ้โหทุกวันนี้หาดูไม่ได้แล้วฮะแบบนี้ฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นฟางอัดก้อนกันหมดแล้วนะฮะ นี่ครับก็ตั้งล้อมไว้ฮะไว้ คุมแปลงผักนะฮะ แล้วก็ทำปุ๋ยด้วยครับ นี่ก็จะเป็น หอมเหมือนเดิมครับหอม ทางโน้นก็จะเป็นพวก อันนี้ แต่นะอันนี้ <laughs> บางคนได้เคยกินแต่ว่าดองแล้วนะนี่เขาเรียกว่าผักเสี้ยนครับเนี่ยผักเสี้ยนนะ ผักเสี้ยนครับ เอาไปดองครับ ดองกินกับน้ำพริกปลาป่นนะโอ้โหพูดแล้วน้ำลายแตกกันเลยทีเดียวนะเนี่ย นี่ครับ ผักเสี้ยน นี่ แล้วก็จะมีพวก คะน้าเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับคะน้าเนี่ยเราตัดปุ๊บ เหลือตออย่างเงี้ยฮะเราตัดต้นแรกขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็จะมีตอขึ้นมาแล้วมันก็จะมีลูกขึ้นมาครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยก็ โอ้กินได้ กินได้นานครับ หอมกลิ่นดอกผักเสี้ยนติดมือเลยฮะ หอมมากกลิ่นธรรมชาติสุดยอดฮะ ข้างๆก็จะปลูกกล้วยไว้ครับ เนี่ยกล้วย กล้วยครับ นี่นะ เป็นกล้วยน้ำว้าครับ แต่แถวอีสานเรานะ ปลีกล้วยก็ขายได้นะ กล้วยก็ขายได้นะครับ ฝั่งกันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมครับ แต่ไม่ใช่หอมทองนะ อันนี้เขาเรียกหอมเขียวครับ หอมเขียว เนี่ยเป็นหอมเขียวอะ ก็เดี๋ยวครับ มีมะเขือเทศนะ เอาไว้ตำส้มตำข้าวครับ นี่จะเป็นแปลงมะเขือ วิถีบ้านนอกของเรานะครับ เนี่ยชอบอะไรก็ปลูกแบบนั้นนะฮะ แล้วผลผลิตที่ได้เรานี่แทบจะไม่ต้องซื้อเลย อันนี้เขาเรียกว่าแต่งร้านนะฮะ แต่งร้าน เนี่ยตอนนี้ก็กำลังแตกดอกออกผลนะครับ เนี่ยแต่งร้านนะครับ นี่ฮะ ถั่วฝักยาวเดิมครับ นี่ครับ แทบจะไม่ต้องซื้อต้องหาอะไร เรื่องผงเรื่องผักอะไรแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง นี่ฮะ โอ้ ผักสวยมากอะ พริก ครับ บรรยากาศโดยรวมครับ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะ คนที่เขาอยู่ในเมืองนะ บางทีเขาไปตั้งหลัก ตั้งหาเงินนะฮะ ตั้งหลักเพื่อที่จะตั้งหลัก ตั้งหน้าตั้งตานะครับ เพื่อจะเก็บเงิน เก็บทอง แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้ชีวิต เขาเรียกว่าบั้นปลายชีวิตนะฮะ มาทำแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่พอเพียงมากที่สุดแล้ว สุดยอดเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสต้องได้พบกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้วินัยสายล่าด้วยนะฮะ วันนี้พามาเยี่ยมชม มาเที่ยวบ้านเสี่ยวนะครับผม เดี๋ยวทริปหน้าก็จะพาไปดำปลา หาปลา หาสายล่านะฮะ ดังเช่นเคยครับ วันนี้ก็ปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ